เรียนอาจารย์ประจำวิชาแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอบทที่ แปด จิตอาสาและจิตสาธารณะค่ะ จอห์น เอฟ เคนเนดี ท่านบอกว่า อย่าถามว่าประเทศชาติจะให้อะไรแก่ท่าน ท่านเนี่ยจงถามตนเองว่าจะทำอะไรให้กับประเทศชาติได้บ้างค่ะ เนื้อหาสาระในบทที่ แปด นะคะ จะประกอบไปด้วยความหมายและความสำคัญของจิตอาสาและจิตสาธารณะ แนวคิดและทฤษฎีเกี่ยวกับจิตอาสาและจิตสาธารณะ องค์ประกอบรูปแบบของจิตอาสาและจิตสาธารณะ ลักษณะพฤติกรรมของจิตอาสาและจิตสาธารณะ ปัจจัยที่ก่อให้เกิดจิตอาสาและจิตสาธารณะ แนวคิดในการสร้างจิตอาสาและจิตสาธารณะ แล้วก็เป็นสรุปท้ายบทนั่นเองค่ะจิตอาสาและจิตสาธารณะ ในปัจจุบันนะคะ ประเด็นเรื่องจิตสำนึกสาธารณะเนี่ย มีความสำคัญต่อการดำรงอยู่ในสังคม ภายใต้กระแสการเปลี่ยนแปลง ยิ่งเนื่องจากจิตสำนึกสาธารณะ เป็นความรับผิดชอบ ซึ่งเกิดขึ้นภายในคือ ความรู้สึกนึกคิดตลอดจนคุณธรรมจริยธรรมที่อยู่ในจิต และส่งผลสู่การกระทำภายนอกของบุคคล ปัญหาต่างๆในสังคมจะเห็นได้ว่าเหตุเกิดจากการขาดจิตสำนึกของคนส่วนใหญ่ การสร้างจิตสำนึกสาธารณะของคนในสังคม จึงจำเป็นและมีคุณค่ามากๆค่ะ ยิ่งสามารถทำได้หลายรูปแบบมากๆค่ะ ทั้งเกิดจากการกระทำของตนเอง เช่น การรับผิดชอบต่อตนเอง เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบและเกิดความเสียหายต่อส่วนรวม รวมถึงการกระทำโดยมีบทบาทช่วยสังคมในการรักษาผลประโยชน์ของส่วนรวม เพื่อแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ในสังคม ซึ่งถือว่าเป็นความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคมนั่นเองค่ะ
ความหมายของจิตอาสาและจิตสาธารณะ ค่ะ ความหมายของจิตอาสาและจิตสาธารณะ โดยมีผู้ให้ความหมายไว้หลากหลายท่าน โดยเฉพาะพวกเราได้เรียบเรียงและสรุปมาไว้ดังนี้ค่ะ ค่ะ จิตอาสาหมายถึง การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การเสียสละเวลา สิ่งของ เงินทอง แรงกาย สติปัญญา เพื่อสาธารณประโยชน์ เป็นจิตใจที่มีความสุข เมื่อได้ทำความดี การช่วยเหลือผู้อื่น และสังคม เพื่อให้ผู้อื่นมีความสุขด้วยความสมัครใจ และไม่หวังผลตอบแทน เข้าร่วมกิจกรรมที่เป็นสาธารณประโยชน์ สำนึกของบุคคลที่มีต่อส่วนรวม เอาใจใส่ป้องกัน และก็แก้ไขปัญหาทางสังคมค่ะ
ความสำคัญของจิตอาสาและจิตสาธารณะ การที่คนมาอยู่ร่วมกันเป็นสังคม ย่อมต้องมีความสัมพันธ์ในแบบพึ่งพากัน คนในสังคมซึ่งมีบทบาทและหน้าที่ที่แตกต่างกันไป ถ้าคนในสังคมขาดจิตสำนึกสาธารณะ ซึ่งนอกจากจะมีผลกระทบต่อบุคคล ครอบครัว องค์กร แล้วการขาดจิตสำนึกต่อสาธารณะยังมีผลกระทบต่อชุมชนระดับประเทศและโลกดังนี้ ผลกระทบต่อบุคคล ผลกระทบต่อบุคคลทำให้เกิดปัญหาดังนี้ คือ ชุมชนอ่อนแอขาดการพัฒนา เพราะต่างคนต่างอยู่ สภาพชุมชนมีสภาพเช่นไรก็คงเป็นเช่นนั้น ไม่มีการพัฒนาและยิ่งนานไปก็มีแต่เสื่อมทรุดลง อาชญากรรมในชุมชนอยู่ในระดับสูง และขาดศูนย์รวมจิตใจ ขาดผู้นำที่นำไปสู่การแก้ไขปัญหา
ค่ะสำหรับผลกระทบต่อชาตินะคะ ถ้าบุคคลในชาติขาดจิตอาสาแล้ว จะทำให้เกิดปัญหาต่างๆ ดังนี้ค่ะ วิกฤตการณ์ภายในประเทศบ่อยครั้ง และแก้ไขปัญหาไม่ได้เช่น วิกฤตการณ์เศรษฐกิจ สังคมขาดเสถียรภาพทางการเมือง การชุมนุม มีการขับไล่รัฐบาล หรือกลุ่มผู้นำค่ะ ค่ะสำหรับผลกระทบต่อโลกนะคะ ในระดับโลกถ้าบุคคลขาดจิตอาสาแล้ว ก็จะทำให้เกิดการเอารัดเอาเปรียบระหว่างประเทศค่ะ เกิดการสะสมอาวุธกันระหว่างประเทศ เพราะเขาขาดความไว้วางใจซึ่งกันและกันค่ะ เกิดการกลั่นแกล้งแย่งชิงกัน หรือครอบงำทางการค้าระหว่างประเทศค่ะ เกิดการรังเกียจในเชื้อชาติหรือต่างเผ่าพันธุ์ค่ะ
แนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวกับจิตอาสาและสาธารณะ หนึ่ง แนวคิดที่เกี่ยวข้องกับจิตอาสา หนึ่งจุดหนึ่ง แนวคิดรูปแบบปฏิสัมพันธ์นิยมประเภทแรก เป็นสาเหตุภายนอกตัวบุคคล เช่น สภาพแวดล้อมทางสังคมและวัฒนธรรม ลักษณะภูมิประเทศ ภูมิอากาศ ประเภทที่สอง เป็นสาเหตุภายในตัวบุคคล ที่เป็นลักษณะทางจิต เช่น เจตคติ บุคลิกภาพ การรับรู้ด้านต่างๆ เป็นต้น สอง ทฤษฎีการเรียนรู้ทางสังคม ทฤษฎีการเรียนรู้ในสังคม จัดได้ว่าทฤษฎีมีอิทธิพลอย่างมากต่อการพัฒนาเทคนิคการปรับพฤติกรรมในปัจจุบัน ทฤษฎีนี้พัฒนาโดยอัลเบิร์ต บันดูรา ตามแนวความคิดพื้นฐานของทฤษฎีการเรียนรู้ทางสังคมของอัลเบิร์ต แบนดูรา นั่นเขาเชื่อว่าพฤติกรรมของคนเราไม่ได้เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงไปเนื่องจากสภาพแวดล้อมเพียงอย่างเดียว แต่มีปัจจัยส่วนบุคคลนั้น ต้อง ร่วมกันในลักษณะสภาพแวดล้อม
ทฤษฎีต้นไม้จริยธรรม ทฤษฎีต้นไม้จริยธรรมแสดงถึงสาเหตุของพฤติกรรมของคนดีและของคนเก่ง ว่าพฤติกรรมเหล่านี้มีสาเหตุทางจิตใจอะไรบ้าง ทฤษฎีต้นไม้จริยธรรมแบ่งออกเป็นสามส่วน คือ ส่วนที่เป็นดอกและผลของต้นไม้ ลำต้น และส่วนที่เป็นรากแก้ว ในส่วนแรกคือ ดอกและผลบนต้นไม้ แสดงถึงพฤติกรรมการทำความดีละเว้นความชั่ว และพฤติกรรมการทำงานอย่างขยันขันแข็งเพื่อมีส่วนร่วม ทฤษฎีพัฒนาการทางจริยธรรม แบ่งพัฒนาการทางจริยธรรมออกเป็นสามระดับ คือ ระดับที่หนึ่ง ระดับก่อนมีจริยธรรม หรือระดับก่อนกฎเกณฑ์สังคม ระดับที่สอง ระดับจริยธรรมตามกฎเกณฑ์สังคม ระดับที่สาม ระดับจริยธรรมตามหลักการด้วยวิจารณญาณ หรือระดับเหนือกฎเกณฑ์ค่ะ
องค์ประกอบรูปแบบของจิตอาสาและจิตสาธารณะ องค์ประกอบของจิตอาสาคือ การหลีกเลี่ยงการใช้การกระทำ การเคารพสิทธิการใช้ของส่วนรวม ที่ใช้ประโยชน์ร่วมกันของกลุ่ม รูปแบบของจิตอาสา มีดังนี้ค่ะ จิตสำนึกเกี่ยวกับตนเอง เป็นจิตสำนึกเพื่อพัฒนาตนเอง ทำให้ตนเองเป็นบุคคลที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น จิตสำนึกด้านนี้ การศึกษาไทย มุ่งมั่นปลูกฝังมานาน เกิดบ้างไม่เกิดบ้างเป็นไปตามสถานการณ์ เป็นจิตสำนึก แบบคลาสสิกที่ทุกสังคมพยายามทำเหมือนกัน ที่จะสร้างให้เกิดขึ้นให้ได้ เช่น ความขยัน ความรับผิดชอบ ความมานะอดทน เป็นต้นค่ะ จิตสำนึกเกี่ยวกับผู้อื่น เป็นจิตสำนึกความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล ในกลุ่มชนหนึ่ง สังคมหนึ่ง เช่น ความเห็นอกเห็นใจ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความสามัคคี เป็นต้นค่ะ จิตสำนึกเกี่ยวกับสังคมหรือจิตสาธารณะ เป็นจิตสำนึกที่ตระหนักถึงความสำคัญ ในการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นหรือคำนึงถึงความสัมพันธ์เป็นกลุ่มเดียวกัน เป็นจิตสำนึกที่คนไทยไม่ค่อยมีและขาดกันอยู่มากค่ะ
ลักษณะพฤติกรรมของจิตอาสาและจิตสาธารณะ ผู้ที่มีลักษณะพฤติกรรมจิตอาสาและจิตสาธารณะ จะมีพฤติกรรมช่วยเหลือผู้อื่นได้แก่ ช่วยแนะนำสิ่งที่ถูกที่ควรให้แก่ผู้อื่น ร่วมมือกับผู้อื่นในการพัฒนาสังคม อำนวยความสะดวกให้แก่ผู้อื่น พฤติกรรมที่เสียสละต่อสังคมได้แก่ สละกำลังกาย กำลังทรัพย์ และเวลาช่วยเหลือผู้อื่นและสังคม เห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน รู้จักเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมค่ะ
ปัจจัยที่ก่อให้เกิดจิตอาสาและจิตสาธารณะนะคะ การมีจิตอาสาเป็นสิ่งที่เกิดตามธรรมชาติไม่สามารถบังคับให้เกิดขึ้นได้ค่ะ แต่สภาพแวดล้อมต่างๆในสังคม ย่อมส่งผลกระทบต่อพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมของพลเมืองค่ะ จิตอาสาหรือจิตสำนึกสาธารณะ หรือสำนึกของสังคมอยู่ภายใต้อิทธิพลของปัจจัยทั้งภายในและภายนอกค่ะ ปัจจัยภายนอกเป็นปัจจัยที่เกี่ยวกับภาวะทางสัมพันธภาพของมนุษย์ค่ะ ปัจจัยภายใน สำนึกที่เกิดจากปัจจัยภายในก็หมายถึง การวิเคราะห์ของแต่ละบุคคล การพิจารณา ตัดสินคุณค่าและความดีงามค่ะ
แนวทางในการสร้างจิตอาสาและจิตสาธารณะ แนวทางในการส่งเสริมการสร้างจิตอาสาขึ้นอยู่กับการปลูกฝังแต่เยาว์วัย เพื่อให้มีการซึมซับจากการรับการสั่งสอนและการรู้จากพฤติกรรมการช่วยเหลือด้วยการเห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน มีแนวทางในการสร้างเสริมจิตอาสาให้กับทุกภาคส่วน โดยมีประเด็นดังต่อไปนี้ หนึ่ง การรณรงค์จิตสำนึกการให้และการอาสาช่วยเหลือสังคม สอง การขับเคลื่อนนโยบายและมาตรการต่างๆ สาม การพัฒนากลไก การให้และการอาสาช่วยเหลือสังคม สี่ การส่งเสริม ประสานงานและศักยภาพของทุกภาคส่วน
จิตอาสา หมายถึงการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การเสียสละเวลา สิ่งของ เงินทอง สติปัญญา เพื่อสาธารณประโยชน์ เป็นจิตใจที่มีความสุขเมื่อได้ทำความดี การช่วยเหลือผู้อื่นและสังคม เพื่อให้ผู้อื่นมีความสุขด้วยความสมัครใจและไม่หวังผลตอบแทน การเข้าร่วมกิจกรรมที่เป็นสาธารณประโยชน์ของบุคคลที่มีผลต่อส่วนรวม เอาใจใส่ป้องกันแก้ปัญหาทางสังคม จิตอาสาเป็นการเสียสละเพื่อสาธารณประโยชน์ จะต้องมีจิตใจอันดีงามในการทำความดี และเพื่อเผื่อแผ่ต่อส่วนรวม โดยไม่หวังถึงผลประโยชน์ต่อส่วนตน หรือไม่หวังผลตอบแทน ซึ่งจิตอาสาถือเป็นส่วนสำคัญที่เกิดขึ้นภายใน คือ ความรู้สึกนึกคิด คุณธรรม จริยธรรมภายในจิตใจจนส่งผลให้เกิดพฤติกรรมภายนอก โดยคนไทยในสังคมจะมีบทบาทในการช่วยรักษาผลประโยชน์ส่วนตน เพื่อแก้ปัญหาและสร้างสรรค์สังคมเพราะถือเป็นความรับผิดชอบส่วนตนเองและสังคมค่ะ